ตัวแทนชาวบ้านคูน้ำรอบจังหวัดสงขลาครับรวมกลุ่มกันทำขนมทองพับจากน้ำตาลโตนดนะครับสร้างเอกลักษณ์ชุมชนเพราะว่านี่เป็นพื้นที่แห่งเดียวของอำเภอจะนะครับที่ยังมีต้นตาลโตนดอยู่ครับ ปรับสูตรจากการใช้น้ำตาลทรายในขนมทองพับนะครับเปลี่ยนมาใช้น้ำตาลโตนดแทนนะครับก็ทำให้ขนมทองพับของกลุ่มขนมทองพับบ้านคูน้ำรอบบ้านคูน้ำรอบหมู่ที่เก้าตำบลนาทับอำเภอจะนะจังหวัดสงขลามีเอกลักษณ์นะครับคือมีกลิ่นหอมจากน้ำตาลโตนดนะครับแล้วก็มีความกรอบแล้วก็หวานกำลังดี สมาชิกกลุ่มบอกว่าการออกร้านจำหน่ายขนมทองพับของกลุ่มนะครับนอกจากจะมีสินค้าเนี่ยไปวางจำหน่ายกันแล้วจุดเด่นก็คือพวกเขามาทำขนมทองพับขายกันแบบสดๆด้วยเลยครับทำให้กลิ่นของขนมเนี่ยจะหอมน้ำตาลโตนดฟุ้งกระจายไปไกลลูกค้าเดินผ่านไปผ่านมาก็ได้กลิ่นก็มาถามหาซื้อกันนะครับ มีบรรจุใส่โหลพลาสติกนะครับขนาดเล็กนะครับโหลละห้าสิบบาทแล้วก็ถ้าเป็นโหลใหญ่ก็หนึ่งร้อยบาทเพื่อให้มีความกรอบนานแล้วก็รักษากลิ่นหอมไปได้นานด้วยครับซึ่งพื้นที่บ้านคูน้ำรอบนะครับเป็นหมู่บ้านแห่งเดียวของอำเภอจะนะครับมีลักษณะเป็นเกาะล้อมรอบไปด้วยคลองนาทับนะครับเป็นคลองน้ำกร่อยเป็นหมู่บ้านที่ยังมีต้นตาลโตนดอยู่ครับแล้วก็มีวิถีชีวิตในการเคี่ยวตาลโตนดขายกันเช่นเดียวกับพื้นที่คาบสมุทรสทิงพระของจังหวัดสงขลาครับ
ก็ไม่นานค่ะ เพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยจะมีการเปิดท่องเที่ยวของหมู่บ้านนะคะ ชุมชนโอท็อปนวัตวิถีของบ้านคูน้ำรอบ แล้วก็พอเอ่อพี่พชเนี่ยเขาเล็งเห็นความสำคัญว่าที่เนี่ยมันมีเอ่อ ต้นทุนหลักอยู่แล้วคือตาลโตนดก็เลยตั้งกลุ่มครัวเรือนสัมมาชีพขึ้นมาให้พวกเรา แล้วก็ให้ให้ เอ่อเชิญวิทยากรเข้ามาสอนทำขนมทองพับนะคะแต่เมื่อก่อนก็เป็นน้ำตาลธรรมดา แล้วก็เขาก็เลยให้มาดัดแปลงเป็น มาทำน้ำผึ้งตาลโตนดดูว่าจะจะเข้ากันไหมอย่างเงี้ยแล้วมันก็ลงตัวเลยเข้ากัน
ยังมีกลุ่มลูกค้าที่สั่งซื้อทางโทรศัพท์ในระยะใกล้เนี่ยก็จะไปส่งให้เองเลยครับโดยสมาชิกของกลุ่มเดินทางไปส่งกันเองจะได้ไม่เสียหายหรือว่าแตกหักแล้วก็เตรียมพัฒนาส่งทางออนไลน์อีกทางหนึ่งนะครับโดยที่ขนมยังคงความสวยงามไม่แตกจนเสียรูปทรงครับ ขนมนี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนที่นี่ครับจริงๆการทำพวกขนมทองพับหรือว่าขนมทองม้วนแบบนี้ก็มักจะใช้น้ำตาลทรายกันแต่พอเปลี่ยนมาใช้น้ำตาลโตนดนั้นก็ถือว่าดีไปอย่างที่เป็นของที่หาได้ง่ายในชุมชนนะครับไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อน้ำตาลราคาแพงครับ